Let the darkness take control.
สโลไป โอ้โหตาย เพื่อน ต่อต่อ เกินไปเปล่าเกินไปเปล่า สวย ช้างตกมันแล้วจังหวะนี้ตาย ตายเอาอีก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  พอ เอาละครับ สวัสดีครับผมอยู่กับผม SaTurn Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาต่อกับคอนเทนต์เล่น ฮีโร่ RoV ทุกตัวนะครับ คลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 10 แล้วนะ ก็ได้แก่ฮีโร่ที่มีชื่อว่า Chaugnar นะครับ อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะ ไม่รู้มันอ่านว่า Chaugnar หรือช้างหน้าหรืออะไรหน้าไม่รู้อะ มาฟ้า ที่หยิบมานี่ จะทำ EP จะทำคอนเทนต์โดยตรงเลยนะ หยิบมาไม่ได้ดูฮีโร่ฝั่งนู้นเลย คือขอ support ก่อนเลยเกมนี้แต่ว่าตัวผมไม่ใช่สาย support นะ ก็ ไม่รู้ว่าจะเล่นออกมาดีหรือเปล่า ก็รอติดตามกันนะครับ ออกไปทางนี้แล้วกัน mage เรามีอย่างทูเลนมา
Welcome us.
ยังได้อะ
Welcome
โอ้เสีย flicker ไป
eternity.
รีบนะเราอะ เดี๋ยวเรารอลิงเราแป๊บหนึ่งนะฮะ เหมือนเขาจะไม่กลับด้วยนะเนี่ย แต่ก็ ถือว่าดีนะฮะหยิบช้างมาพลิกแรกเจอเป็นโอมานะฮะ โอมาแล้วก็ตัวอย่างคิกซี่นะฮะ เรากดล้างไปก็น่าจะบนแตกแล้ว กดล้างไปก็ น่าจะมีผลอยู่แหละ พลิกไปแล้วอ่ะ ใจเย็นลูกใจเย็น ตัวนี้ค่อนข้างเปลืองมานาฮะ ไม่ได้เอาพลังแฝง ฟื้นฟูมานามาซะด้วยนะฮะ ก็อาจจะต้องใช้ฮิลกลับบ้านบ่อยหน่อยช่วงต้นเกม ลิงเราจะเอาทุบไปหนึ่งทีเขาไม่มี flicker นะฮะ เรา slow ไป เดี๋ยวเอาสวยตายไป เอาซิลมาโอ้โหเคลลี่เราโดนแล้ว ไม่เป็นไรยังได้นะต้นเกม damage ซิลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องรอของนิดนึง เราขอกลับบ้านก่อนนะฮะ ถอยถอย ตอนนี้ขอออกเป็นเปิด map
Is the one true sense.
ช่วงนี้ ในแรงก็ค่อนข้างเจอตัวอย่างแก๊ก บวกกับตัวอย่างเทล มายืนคู่กันนะ ดึงมาก็ยิงใส่ยิงใส่แล้วค่อนข้างน่ารำคาญนะ ช้างก็เป็นตัวหนึ่งนะที่แก้ทางได้ดีมากๆนะ แตกไปสไลด์มารับกระสุนเฮ้ยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่า สวย โอ้โหลำมาขนาดนี้ เมจเรากลับบ้านเดี๋ยวเราจะไปเคลียร์กลางให้นะครับ โอ้แต่เหมือนช้างไม่ใช่ช้างลิงเราก็จะมาเคลียร์ ไม่ลิงเข้าแดงเลย งานนี้ก็กดแรงมา3คนนะมากับ ลิงเนี่ยแล้วก็ เมจเรานะครับ ถ้าจะไม่ผิดใช่ปะใช่ดิ เป็นตัวที่เปลืองมานาค่อนข้างมากเลย โอ้ย กดสปรินไปเลยโอ้โหไม่ทันว่ะ เอาขอโทษ ลิงหัวไปเลยเพื่อน เหี้ยเอาเหี้ย ล้างให้นะครับล้างไปเลย โอ้โห เราอยู่ไม่ได้แล้วว่ะ ก็ได้แค่อยู่แนวหลังยืนให้กำลังใจ ต่อไปผมจะออกเป็นรองเท้าต้านสถานะนะฮะ ยืนวางตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ
An ally has been defeated.
โอ้โห จังหวะไม่ดีเลย
You have been defeated.
โอ้ตายหมดเลยนะครับ ก็เลยเอามาเนาะ อย่างเมื่อกี้โดนโอมาปั่นไปก็โอ้กวนตีแทบไม่ได้นะฮะ มีรองเท้าก็ ช่วยยื้อให้ได้กดสักวิหนึ่งอะ
Keep an eye on the Spirit Sentinel.
เดิน เปิดปลายแครี่เราก่อน
Is the one true sense.
ต่อไปก็เนี่ยเบสิก ของแท้งนะ เดี๋ยวเอจิต โอ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยว เมจเราหลุดเหรอ เหมือนเมจเราจะหลุดนิดหน่อย แต่สมมติเป็นเมจ2นะต้อง เกมนี้คงต้องออกทอยแล้วแหละ ล่างเราโดนอีกแล้ว
Welcome us. Welcome eternity.
หายาค่อนข้างแหลกเลยนะ โอ้มาคอเราลงแล้ว โอ้โห มันลึกขนาดนี้เลยปะ
Chaos reigns!
เหมือนจะแอบอยู่ในพุ่มนี่แหละ นี่ไง เดี๋ยวเขากลับบ้านก่อนแล้วนะ กดถอยไป เลี้ยวมาโดนดัก แต่ก็ยังรอดอยู่ ฮิวแล้วก็ไปเติมล่างนะ
Waiting is our strong
แต่เทลเราเหมือนจะเสียอันติในการกันไปแล้วอะ วิ่งเลยฮะจังหวะนี้ โอ้โห เทลเราก็วิ่งเหมือนกันนะ แต่เทลเรานี่ สายจุกนะฮะ วิ่งรอบป้อม วิ่งรอบกองไฟไปแล้ว เราไม่มี damage ไหลนะ ทำได้แค่นั้นแหละ
Your tower has been destroyed.
กลางเราเสียแล้วอ่ะ
The Great One dreams of oblivion.
ตีไปตีไป
Chaos reigns. Oblivion!
เขาเข้ามังกรหรือเปล่านะ ไม่เข้า แน่พอเราเดินขึ้นมานี่เขาแก๊งว่ะ อะไรขึ้น
Is mercy, my friend.
โอเคซิลอยู่บนนะฮะ เขาไม่มีเลือดพอที่จะกันป้อมเว้นว่าคิกซี่มา
Shut down.
ไม่เป็นไรนะ เราถอยมาตั้งหลักก่อน
I need backup.
คิกซี่ได้ โอ้ย
Retreat.
แรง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 
An ally has been defeated.
โอ้โห แต่ก็ต้องรอลิงกับเทลมีของหน่อยนะฮะ ตัวเราก็ค่อนข้างเลทหน่อย
Welcome us. Welcome eternity.
กำลังไปนะครับ รอแป๊บหนึ่ง โอเมดปะทะเมดแล้ว
An enemy has been defeated.
โอ้ได้ด้วย วะ โอ้ย เดี๋ยวเราไม่ทัน
An ally has been defeated.
ล้าง
An ally has been defeated.
โอ้โหโอ้โห วิ่งเลยครับวิ่งเลยครับ มีเท่าไหร่วิ่งไปเลย โอ้ย
Your tower has been destroyed.
เหมือนป้อมล่างจะเสียด้วยนะเนี่ย ถอยดีกว่านะ เดี๋ยวตาย
Your tower has been destroyed.
ป้อม
True sense.
Kratos has been defeated.
Waiting is our strong suit.
เดี๋ยวไปเคลียร์ล่างให้แล้วกัน ไปกลางก่อน โอ้ย ดูเหมือนจะค่อนข้างยากนะตานี้
The Great One dreams of oblivion.
โอ้ย ลิงเราโดนแก๊งอีกแล้วรอดไหม โอ้ยังรอดอยู่นะ โอ้ได้มาตัวหนึ่ง
An enemy has been defeated.
ด้วย โอ้ป้อมนี้ค่าหัว เราต้องรีบขึ้นเป็นกันเวทนะ damage เขาแรงมากเลยคิกซี่
Welcome us.
An ally has been defeated.
Eternity.
คิกซี่แรงมากเลยวะ
An enemy has been defeated.
อุ้ยตายด้วยวะ สุดยอดสุดยอด
Fear
แบะ
is the one true sense.
นี่เก็บไหมเก็บไหม โอ้โหเกินมาเลย โอเค เขาปล่อยใส่เราหมดแล้วนี่ไงเพื่อนตายตายแทน โอ้โหใส่ทุก skill ที่วิ่งเร็ว หนีแล้วหนีแล้วไม่อยู่แล้วจังหวะเนี้ย โอ้เกือบตายนะฮะ อยู่ในวงไฮเตะอีกเสี้ยววินี่แตก ฮิวก่อน เฮ้ย
Madness is mercy, my friend.
โอ้จังหวะเมื่อกี้มุมแคบด้วยเรา ก็เล่นยากอยู่
Enemy ultimate.
ลิงเราแตกอีกแล้วโอ้แตกสองตัวเลย
Enemy ultimate.
เอ๊ะทำไมลิงนี่เขาชอบออกไอ้
Your tower has been destroyed.
โอ้ย
Oblivion!
โอ้ย
Great One dreams of oblivion.
แต่ป้อมล่างนี่น่าจะติดยากเลย
Void Storm!
ตายสโลให้แล้ว เฉียบ
Shut down.
บน
Clear minions in Slayer Lane.
ไปรับ บนที
Waiting
Our Sage Golem has not respawned.
is our strong suit.
นี่เขาหายไปไหนหมดเนี่ย น่าจะดักพุ่มนะ คิดว่านะ
Attack the enemy
Welcome us.
อีกประมาณ
tower.
Welcome
300เราจะได้เกาะ
it.
Your team has destroyed a tower.
กันเวท ถอยดีกว่าเดี๋ยวถอยดีกว่าถอยดีกว่า
Retreat!
ก็ว่าเอะใจอยู่นะ เหมือนจะเห็นแวบๆเมื่อกี้ เขาเดินเหมือนเขาจะเดินสี่แล้วให้เลียวม้าแยกอยู่ตัวเดียวนะเนี่ย แล้วก็เดินเป็นหมู่คณะไปเลย
Madness is mercy, my friend.
อีก1 นาทีมังกรเกิดนะ ตัวเลนกลับไปกัน แบะโอ้โดนปิดแล้ว มาอย่างนี้ก็หลุดตำแหน่งนี้ก็ตายดิครับ
Your tower has been destroyed.
เหมือนเพื่อนเราจะต่อด้วยวะ เฮ้ยใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
An enemy has been defeated.
เหมือนเราไม่ได้ออกลมเกาะด้วยนะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังได้อยู่นะฮะ เดี๋ยวเราดันเท่าที่จะดันได้ ดันสูงๆไปเลย
Shut down.
ดาวไปแล้ว ช้างผมใช้พลังแฝงเป็นพลังแฝงเกาะนะฮะ เพราะถ้าจะใช้ผีเสื้อก็ เหมือนจะเป็นตัวตีไกลที่ใช้คุ้มมากกว่านะครับสำหรับผมความคิดผมนะ แล้วแต่คนจะเลือก ส่วนถ้าจะใช้เป็นเหมือนจะเป็นรากไม้ที่ว่า มีซีซีแล้วเผารอบๆก็ช้างเป็นฮีโร่ที่ไม่ค่อยมีซีซีไม่มีเลยแหละ นอกจาก slow skill 1แค่นั้นนะก็เลยเอามาแล้วไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ก็เลยเอานี้มา เผื่อเกิดว่าโดนโจมตีใน team fight แล้ว stack เต็ม 20 ก็มันจะมีซีซีในการช่วยยกนะส่วนสีน้ำมันไม่มีซี โอ้โหโอ้โห
An ally has been defeated.
รู้สึกว่าต้องกลัวแล้วว่ะ ยิงแชร์ damage ไป
An enemy has been defeated.
จะรู้โอ้โหวิ่งละ โอ้โหโอ้โหโอ้โหทางตันโอ้โห
Enemy double kill.
ยังจะแทงโดนอีก
An ally has been defeated.
วิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวจังหวะนี้ เอ้ยเนาะ ผิดจังหวะไปนิดนึงดาร์กไปแล้ว
Fear is the one true sense.
พอสะท้อนก่อนนี่ขายไป ครับ ครับผมทราบแล้วทราบแล้ว เหมือนต่อไปเขาจะเอามังกร
Mercy, my friend.
เดาๆไว้นะครับ นี่แล้วก็เช็คป่าเช็คพุ่มไปก่อน มารวมแล้ว ปึ๊บนี่ หับ
An enemy has been defeated.
หนี หนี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  เปลี่ยนจังหวะตายไปแล้ว โอ้โห
An ally has been defeated.
โอ้ โห ถอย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 
An ally has been defeated.
โอ้ teamfight เราแพ้ว่ะทุกคน
Welcome us.
เราใส่ skill หมดไปแล้ว โอ้แล้วเขาเพิ่งมาเติม ไม่มี skill อะไรหวดกับเขาต่อแล้วอะ เอ๊ Dark เกิดแล้วไม่ใช่เหรอ เขาไม่ปล่อยมังกร มังกรอยู่กับใคร โอ้กันได้ปะเนี่ย
Waiting is our strong suit.
เอ้ยเอ้ย ตกมันแล้วจังหวะนี้
An enemy has been defeated.
ตาย ตายเอาอีก เอาอีก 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 พอ
Chaos reigns.
ไถไปได้แค่ทางเดียวเอง จะไปกดบนก็แรงจะดันคีมันลึกเหลือเกิน
An enemy has been defeated.
เฮ้ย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 
Onslaught. An enemy has been defeated. Double kill.
เทลเราเกิดแล้ว เทลเราเกิดแล้ว ใส่ต่อเลยเทล มันมีตายเกิด เอ้ยอย่าเข้าไปใกล้มันขนาดนั้น อุ้ยเกือบเกือบเกือบ เฮ้ยดันได้นะฮะ จบได้นะครับเนี่ย ส่วนเหลือคิกซี่ตัวเดียวนะครับ กันไม่ได้นะ ให้เทลเติมเลือดไปนะเขาออกธนูหรือเปล่า ไม่ได้ออกธนู
Is mercy, my friend.
มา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  หวดเลยหวดเลย กดตัวแข็งไปแล้ว โอ้โหไฮยาเตะมา
Onslaught.
อุ้ยเกือบเกือบเฮ้ยจบได้จบได้ ดัน ตี ยิงป้อม โอ้โห my god มันมีเกาะเกิด
An enemy has been defeated.
ให้แทงสองตัวตีป้อม โอ้กูตาย แอะ วิ่งละวิ่งละ
Your team has destroyed a tower.
วิ่ง อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ฮิวฮิวฮิวโอ้โห ฮิวไม่ทันนะครับผม เฮ้ย ลิงคือความหวัง ลิงคือความหวัง โอ้โห คลิปไม่เข้าป้อม โอ้โห จบแล้ว
Enemy double kill.
เฮ้ย คลิป โอ้โห เหลือเลือดแค่นั้นนะ โอ้ มันบีบหัวใจเหลือเกิน เฮ้ย โอ้ย20 นาทีแล้ว โอ้ย ถือว่ายังทรงๆอยู่นะฮะ เฮ้ย โอ้สวนกันไปสวนกันมา
Keep an eye on Slayer.
เดี๋ยวเรารอลิงเราเกิดกันนะ เอ้า โอ้โห ไวเกิน
Nope. One true sense.
ฝั่งนี้แหละเป็นปัญหากับเรามากเลยนะเลนดาร์กเนี่ย มาที่ทุกคน โทโร่อีก
The Great
โอ้ยมันที่เลนล่างว่ะ มันไม่ให้ขึ้นล่างเลยว่ะ เดี๋ยว เราโอ้โหเขาโซนมังกรยับเลยว่ะทุกคน หวนเลยเหรอเฮ้ยใจเย็นนะเราเข้าไม่ถึงนะเนี่ย ตาย
An enemy has been defeated.
โอ้โหผมกัน damage ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ
An enemy has been defeated. Shut down.
มันได้อยู่มันยิงไปแล้ว เฮ้ยมังกรยิงมันทีกูจะแตกละ
Kill.
เอ้ยเอ้ยส่วนได้นะ อย่าไปกลัว โอ้ยชิบหายแล้วมึง โอ้ย จบจบจบจังหวะนี้ดันไปเลย
An enemy has been defeated.
วิ่ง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 
Waiting is our strong suit.
ตัวอะไรเกิดทันไหมโอมาฮะเกิดไม่ทัน เปิดไปเลย มีเคียวอย่าไปกลัว นิว จบสักทีเอ้ย เฮ้ยมันบีบคั้นหัวใจเหลือเกิน โอ้กว่าจะชนะ เล่นเอาเหนื่อยเลยว่ะ เฮ้ย โอ้ที่หนึ่งซะด้วย แทงได้ที่หนึ่งฮะ เฮ้ย รับ damage ไปทั้งหมด28 เปอร์ เยอะโพด ไลค์ทุกคนนะเล่นดีหมดเลย เขาปล่อยให้คีปดันล่างนะ เป็นช่องโหว่ของเขาเลย รับ damage ไป 160,000 สุดยอด ครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ คอนเทนต์เล่น RoV EP ที่ 10 ในวันนี้นะครับ เฮ้ย EP ที่ 9 ดิ ก็ ตัวต่อไปก็เป็น EP ที่ 10 นะครับผมก็ เป็นตำแหน่ง tank sup หรือเปล่า tank sup นะได้แก่ฮีโร่ที่มีชื่อว่าโอเมก้านะครับผม จะเป็นไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย